ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เราก็มารีวิวกระเป๋าอีกแล้วนะ แต่วันนี้มากับแบรนด์ของเกาหลีเนาะ ชื่อแบรนด์ว่า Carlyn เราไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ ก็ มาเริ่มกันเลยเนาะ คือเราขอเล่าเท้าความไปก่อนเนาะว่าเราเนี่ยเคยเห็นกระเป๋าแบรนด์นี้แล้วแหละตั้งแต่ช่วงแบบว่าตุลาปี 65 แล้วว่าก็คือเห็นมาพักใหญ่แล้ว แต่ตอนนั้นที่เราเห็นนะเราเห็นเป็นรุ่น Soft M เราอะเล็งสีครีมไว้สีเหมือน ivory ไว้ แต่เราอะก็แบบว่าไปคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่ามันดูเฉยๆอะแต่ตัวเราอะคือเราอะชอบรู้สึกว่าเราชอบกระเป๋าทรงแบบนี้แบบว่าเป็นขนๆหรือเป็นแบบเหมือนหมอนๆนุ่มๆอะไรเงี้ยคือเราชอบ แต่ตอนนั้นพอเพื่อนพูดอะเราก็รู้สึกอ่ะงั้นไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าช่วงนั้นราคามันอยู่ที่ประมาณ1,500แต่1,500ก็คือดูสูงสำหรับกระเป๋าปกติเนาะแล้วยิ่งเพื่อนบอกเออมันเฉยๆแล้วว่าโอเคงั้นก็ดูไปก่อนละกัน แล้วพอเสร็จทีนี้เราก็เหมือนกับก็ดูอยู่เรื่อยๆก็เห็นราคามันก็เริ่มขึ้นจาก1,500เป็น1,700บ้างเป็น1,800บ้าง เราก็ยังแบบไม่ได้อะไรจนมาถึงช่วงที่แบบว่าเริ่มเห็นดาราเกาหลี หรือไอดอลเกาหลีเขาถือกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เอาแล้วมันเริ่มมาแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็คือราคามันก็พุ่งกระฉูดแล้วของก็ขาดตลาดมาก แต่สุดท้ายเราก็ได้น้องมา คือดีใจมากเลย นี่ของเราเป็นสี silver เนาะ คือมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะ แบบเห็นเลยว่าขาดของขาดตลาด คือน้องเนี่ยก็จะเป็นแบบว่านุ่มๆเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดด้านในให้ดูก่อน คือด้านในเป็นสีเงินๆแล้วก็มีป้ายแบรนด์เนาะ คือเราก็เห็นรีวิวมา ระยะหนึ่งแล้วน้องค่อนข้างจุนะถึงน้องดูเป็นใบจิ๋วๆอะแล้วตรงเนี้ยน้องก็สะพายข้างได้แล้วก็ถ้ารูดอะถ้ารูดคือแบบอันเนี้ยน้องกลายเป็นแบบว่าสะพายไหล่ได้เลยนะ เนี่ย ก็คือก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาใส่ของให้ดูแล้วกันเนาะเออน้องใส่อะไรได้บ้างแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือเราเป็นสายไม่ค่อยพกอะไรอยู่แหละ อย่างแรกเนาะเราก็เป็นโทรศัพท์แล้วกันเนาะ iPhone 10 iPhone X เนาะ แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์เนาะ กระเป๋าใส่การ์ด แอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็ลิป คือเราเป็นคนไม่ค่อยพกอะไรอยู่แล้วแหละ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าถ้าใครอยากใส่กุญแจบ้านคือยังได้อีกนะ อยากใส่แบบว่า เหมือนกับกุญแจรถกุญแจหอแอลกอฮอล์ก็คือยังได้อีกเนาะ แต่คือเราเป็นคนไม่ค่อยพกอะไรอยู่แหละ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ คือน้องก็ยังเหลือๆเห็นไหมความจริงต้องใส่ให้น้องแบบว่าแน่นๆกว่านี้นะ แต่คือเราก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว ก็คือเอามารีวิวขำๆให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะว่า ถ้าใครแบบว่าได้เห็นหรือแบบว่าได้เจอหรือไปเที่ยวเกาหลีแล้วค่อนข้างที่จะเชียร์แบรนด์นี้เลยนะ ก็คือว่าควรตามเลยแบบว่าต้องมีอ่ะ ถ้าใครได้ไปจับก็คือเราคิดว่าต้องโดนน้องตกแน่นอน คือน้องน่ารักมาก วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่เนาะ บ๊ายบาย